สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Royal Casino นะครับผมก็จะมานำเทคนิคการเล่นเสือมังกรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะเข้ามาในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับมันจะขึ้นระบบโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่ไม่ขึ้นนะ ก็อาจจะสมัครผ่านลิงก์นะครับมันก็อาจจะกรอกให้เองอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วย PMC1254878 นะครับก็จะเอาแปะไว้ลิงก์ข้างล่างนะครับหรือว่าโค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับ ใส่แล้วปุ๊บก็จะมีจดหมายเข้านะครับก็รับไป 100,000 ชิปนะครับ ไม่ใช่ item code นะครับ item code เนี่ยเราหาได้จากไหนเนี่ยก็หาได้จาก เพจ Royal Casino นะครับแล้วก็นำมากรอกน่าจะมีทุกวันนะครับแล้วก็นำมากรอกนะ จะได้ 5,000 ชิปนะครับเนี่ยผมก็รับอยู่ตลอดนะครับ ถ้ามีเสียงไก่ก็ขออภัยนะที่บ้านมีไก่ชนนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของเสือมังกรนะครับ ก็ขอลดเสียงเกมนิดนึงนะครับ เริ่มทันที เทคนิคการเล่นเนี่ยผมก็จะเริ่ม ที่ 2K นะ เขาบอกว่าคุณ ชายังกูลแนะนำมานะครับว่าให้ลงทีละ2เท่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะลง ลงเสือละกันนะ คือลงถ้าเราเสียเราก็ลงคูณ2ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าเขาแนะนำผมมาก็ ลงทีละ 1K นะครับแต่ว่าผมจะลง 2K ไปเลยดีกว่า มันจะได้เยอะๆขึ้นนิดนึงนะครับ ก็บวกมาละ ก็คือผมจะลงแค่อย่างเดียวไปก่อนแต่ว่าดูในส่วนของลายมันนิดนึงด้วยนะครับ ออกเสือบ่อยนะ ผมก็จะลงเท่าเดิมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นมังกรนะแต่ก็ลงไปเรื่อยนะครับ เราก็จะลงคูณ2ไปเรื่อยดูจน สัก 6-7 ไม้เนี่ยมันจะไม่ถูกเลยมันก็จะเป็นไปไม่ได้นะ ผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะออกมังกรนะมันเหมือนปิงปองนะครับ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร บาคาร่านะครับก็คล้ายๆกันนะ รอบนี้ผมก็จะลงเช่นเดิมนะลงมังกรนะ รอบนี้น่าจะมังกรชัวร์ๆแล้วก็ลงไป2เท่านะครับเมื่อกี้เบ็ด 2,000 เป็น 4,000ถ้าเราลงไปสัก6-7 ไม้เนี่ยลงไอ้ตัวเดิมเนี่ยมันไม่ออกก็ให้มันรู้ไปนะครับ แต่ว่าสถิติสูงสุดมันมีอะไรเนี่ยมีทายนะครับก็คือมันชนกันนะมี2รอบนะครับ นอกนั้นเป็นมังกรเนี่ยกี่ครั้งเนี่ย5ครั้งนะ สถิติก็มีประมาณนี้นะ ถ้าเราเล่นตัวเดิมไปสัก6ไม้เนี่ยเราไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ลงเบ็ด 2,000 เหมือนเดิมนะ นี่ ตอนนี้เราก็บวกมาแล้วนะครับ เราก็ได้กำไรมา 4,000 ชิปนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยนะ คือผมก็เพิ่งเล่นเสียอะไร เว็บใหม่นะ Texas Poker Royal นะ เสียไปเท่าไหร่800,000 ชิปนะครับ 800,000 กว่าชิปนะ แล้วพอดีคุณชายังกูลก็ มาบอกนะครับวิธีการเล่นเสือมังกร ผมก็นำมาใช้นะครับ มันก็นำไปใช้ทั้ง2เกมนะ แต่ว่าเกมนะผมไม่รู้ไง ก็คือเหมือนเล่นผมเล่นเหมือนบาคาร่าของผมแหละ อันนี้เมื่อกี้ชนนะครับ แล้วก็ลงไปเหมือนเดิมของเรา โอเค10 คะแนนนี่โอ้10 ชนอีกละ ในส่วนของลงเสือนี่จะได้ 1.1 เท่านะครับ ก็ได้ 100% นะ ส่วนของมังกรเนี่ยมันเขียน 1.1 เท่า 1 เท่ากับ 1 เท่าเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันได้แค่ 95% นะ เราลง 100 ชิป เราได้แค่ 95 ชิปนะครับ ผมก็ลงเนี่ยเสือเหมือนเดิมเนี่ย ว่าจะได้ไหม สถิติมีอยู่ทั้งหมด 42 เกมนะครับ ออกเสือ 19 มังกร 17 ก็เสมอ 6 ไม้นะครับ รอบนี้เราแพ้แน่นอนนะ เสมอละ เดี๋ยวนะ เสมอ 3 รอบติดเลยนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้จะเสียแล้วนะ ในส่วนของภารกิจมีอะไรบ้าง ถ้าเล่น 20 ครั้งก็จะได้ 500 ชิป มันไม่แจกการ์ด R ด้วยเนี่ย ผมก็ลงเหมือนเดิม เอาดิ เฮ้ย มันจะเสมออะไรขนาดนั้นวะเนี่ย เสมอไป 3 รอบติดนะครับ เราก็ลงไปก่อน ถ้าเราจะเล่น bet ที่แพงกว่านี้นะครับ เช่น bet ละแสนชิปเนี่ย เราต้องมีทุนอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านชิปนะครับ หรือเล่นทีละหมื่นเนี่ย เราก็ต้องมีเป็นล้านชิปเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเล่นทีละ 2,000 พอ ในกรณีที่เราทบไปเรื่อยนะครับ อันนี้ เมื่อกี้นี่เราแพ้นะ เราก็กด ลงเหมือนเดิมเนี่ย ผมก็ทบไป 2 เท่า ก็ลองดูผมจะลงเสืออย่างเดียวเนี่ย ลงไปว่า มันจะออก มังกรอย่างเดียวก็ไม่รู้ไปนะครับ 6-7 รอบเนี่ย ผมก็ลองคำนวณดูแล้วนะครับว่า เรามีโอกาสนี่จะได้ไปเรื่อยคูณ 3 ด้วยนะ โอเคนะครับ ก็คูณ 3 ไปขอแคปหน้าจอนิดนึง อ้าวแคปไม่ทันอีก โอเค คูณ 3 ไป ก็ลงมังกรดิ เอ้ย ลงเสืออีกดิ เทคนิคนี้น่าจะใช้ได้ทั้ง 2 เกมนะครับ Texas Poker Royal นะครับ แล้วก็ Royal Casino เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทายอีกแล้วนะครับ ก็เสมอกันนะ นี่มันจะชนกันบ่อยไปไหมเนี่ย ก็ดีไม่ค่อยเสียเวลาเท่าไหร่มันแค่ใบเดียวไง ลงเหมือนเดิมนะครับ นี่สถิติก็ถือว่า ห่างกันนิดเดียวนะ ออกเสือ 20 ครั้งนะครับ เสือชนะมังกรชนะ 18 ครั้ง ตัวไหนชนะบ่อยผมก็ลงตัวนั้นแหละรอบนี้มังกรชนะไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงเสือเหมือนเดิม เราจะลงเสือทุกตาเอาดีมันจะเสียขนาดนั้นไหม แต่ว่ามันออกแนวน่าจะเป็นปิงปองรอบนี้ผมว่าเสือ 100% นะครับ ก็ลงเป็น2เท่าไปนะครับ ถ้ารอบนี้เราเสียเราก็ลงเป็น 8,000 นะ ถ้ารอบนี้เสียอีกผมก็จะลงเสือลงเป็น16,000 ถ้ารอบต่อไปเสียก็ ลงเป็น 32,000 นะครับ ก็ทบไปเรื่อยนะ8 แต้ม2 แต้มรอบนี้เราก็ได้นะ นี่ครับมันก็ปั๊มชิปเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ โอเค รอบนี้เราก็ลงเป็น 2,000 ชิปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะมีคนมาแนะนำผมเพราะว่าผมเอาจริงๆผมเล่นไม่เป็นเท่าไหร่หรอก ถ้ามีคนมาแนะนำผมก็จะ เอาสเต็ปประมาณนี้นะครับ ก็คือเราเล่นเน้นทบไปมัน ก็คงจะไม่ออกฝั่งเดียวไปเป็น10รอบมั้ง ถ้า10รอบเนี่ย ผมลงเสืออย่างเดียวแล้วมังกร10รอบนี่มันก็เกินไปอ่ะ นะ เราก็ลงเสือเหมือนเดิมนะครับเราดื้อไงนี่ลงไป2เท่านะครับ ทุนมาผมมาเท่าไหร่ 90,000 กว่าชิปนะ ผมก็ลืมแล้วยอดเท่าไหร่ 92,000 ชิปหรือเปล่านะ ก็บอกมา10,000 กว่านะ รอบนี้ แต้ม4รอบนี้เอาชนอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันชนบ่อยไปแล้ว ชนไป 8-9 รอบแล้ว ลงเหมือนเดิมนะครับ 4,000 เหมือนเดิม มีเคสเราเล่นไป 20 รอบแล้ว ต่อไป 30 รอบก็จะได้ 800 ชิปนะครับ รอดูว่าถ้าเล่น 50 รอบเนี่ยมันจะมีโอกาสได้การ์ด R ไหม อันนี้เราชนะนะครับ A นี่ก็คือ 1 แต้มนะ ผมเล่นมากี่นาทีโอ้โหแป๊บเดียว 9 นาทีละ เราก็เล่นบวกไปเรื่อยก่อนนะ เมื่อกี้เราบวกแล้วก็ไป 2,000 เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดสัก 20 นาทีนะ เพื่อจะให้เห็นว่ามันจะบวกจริงหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ผมอาจจะเล่นเนี่ยมังกรเสือมังกรอยู่นี่ไปเรื่อยๆนะ อ้าวชนะอีกแล้ว อ่ะก็โอเคครับก็บวกมา บวกทีเล็กทีน้อยแล้วก็โอเคนะดีกว่าเสีย คือถ้าผมติดเกมในช่วงหนึ่งผมก็จะเล่น แค่อย่างนั้นอย่างเดียวนะช่วงยิงป่าผมก็อัดคลิปยิงป่าอย่างเดียว ช่วงที่เล่นมหาศึกชิงบัลลังก์ก็เล่นมหาศึกชิงบัลลังก์อย่างเดียวนะครับ คือจะเล่นอะไรคือผมเล่นให้สุดอะ มา โอ้โห7แต้มมาอันนี้2แต้มเฮ้ย เสือกี่รอบวะเนี่ยเสือ3รอบนะ โอเค เราก็ไม่ต้องทบเพิ่ม แต่ถ้าเรากดคูณ2ไปเรื่อยเนี่ยเราก็อย่างน้อยเราก็ได้กำไรทุนคืนนะครับ ได้ทั้งกำไร 2,000 แล้วก็ได้ทุนด้วยนะ รอบนี้ก็ 2,000 เหมือนเดิมลงเสือเหมือนเดิมนะครับ คือโอกาสตัวไหนที่มันออกเยอะสุดผมก็จะลงแค่ตัวนั้นอย่างเดียวละ4รอบนี้เราน่าจะแพ้นะครับ ทีนี้เราก็จะทบไป ลงเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ ทบไปอีกเท่าหนึ่ง27 รอบแล้ว4แต้มรอบนี้ชนะเฉย ผมคิดว่าผมจะแพ้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ต่อไปผมก็ลงเสือเหมือนเดิมนะครับ เบ็ด 2,000 เหมือนเดิมนะ เป็นการปั๊มชิปไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ผมบวกมา 200,000 ชิปแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคนะ โอ้โห อุ่มมาเลย ควีนมาขนาดนี้แพ้ก็ถ้าจะบ้าแล้ว นี่ ได้มานะครับ เราก็บวกจากครั้งก่อนนะรอบนี้ผมก็ 2,000 เหมือนเดิมนะครับ เราลงเสืออย่างเดียวไง เฮ้ย ออกเสือไป2รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงเป็นออกมังกรบ้างแล้วแหละ รอบนี้น่าจะมังกรนะครับ30 รอบได้ 800 ชิปนะครับ 50 รอบได้ 1,000 ชิปนะ เมื่อกี้เราเสียใช่ไหม แล้วก็ ลงเท่าเดิมไปก่อน แล้วก็ทบไปอีก 1 เท่านะครับ มาดูกันว่าจะออกตัวไหน 1 แต้มเราแพ้แน่นอนนะครับรอบนี้ โอเค ผมก็จะทบไปนะ ดูว่ามันจะออกมังกรเนี่ย กี่รอบกัน ถ้าใช้สูตรนี้เนี่ย ก็คือต้องมีทุนเยอะพอสมควรนะครับ ลงไป 4,000 ทบไปอีก 1 เท่านะครับ จาก 4,000 ก็เป็น 8,000 ถ้าเสียอีกรอบนึงเราก็เป็น 16,000 ไปเลย โอเค มา 6 แต้ม 7 แต้มไปเลย รอบนี้เราชนะละ โอเค นี่ เราเล่น 3 รอบมานี่เราก็ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่วะเนี่ย ก็จะบวกอยู่นะ คูณ 2 เพราะเราก็คูณ 2 ทบไปเรื่อย รอบนี้ผมก็ลง เสือเหมือนเดิม บวกมาเกือบ 300,000 ชิปแล้วนะ อันนี้ผมเล่นมากี่นาทีเนี่ย 14 นาทีละ รอบนี้เราแพ้แน่นอนนะ 1 แต้มขนาดนี้ อ๋อ ไอ้ฝัดอยู่ข้างล่างนี่หว่า ถ้าเป็นไอ้สีเดียวกัน ได้ 2 เท่านะครับ มีเสมอแล้วก็ฝัดเฉยๆด้วย ผมก็ลงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราแพ้แล้วก็ลง 2 เท่าไป อย่างน้อยเราก็ได้รอบละ 2,000 ชิปนะครับ รอบนี้เราแพ้เราก็ ลงไปอีกนะ ทบไป 2 เท่านะครับ เป็น 8,000 มังกรออกไปแล้ว 3 รอบนะ 2 รอบหรือ 3 รอบก็ 2 รอบนี่หว่า ลงไปนะครับ รอบนี้เราก็ 8,000 นี่ 9 แต้ม มาเท่าไหร่ 4 แต้ม โอเค เราได้แล้วล่ะ ปึ๊บ ขอแคปหน้าจอนิดนึง ปึ๊บ แคปไป ทันไหม เอ้า ต้องใช้ 3 นิ้วรูดละ ดูแล้วมันไม่แคปให้ เปิดเสียงเกมนิดนึงจะได้มีอรรถรสกด 2,000 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราทบไปเรื่อยเนี่ย เราจะได้กำไรจากที่ทุน เราจะได้ทุนเราคืนแล้วก็ได้กำไรเราจะได้แค่ 2,000 นะครับ ก็ดีกว่าเสียนะ ก็ได้ไปเรื่อยนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้กำไรเบ็ดละ 2,000 2,000 ไปเรื่อย รอบนี้ผมก็ 2,000 เหมือนเดิมลงมังกรนะครับ เพราะว่าตามังกรมันออกเยอะกว่า 53% นะ มังกรออก 29 รอบนะที่ชนะ ไอเสือ 29 รอบ มังกรอยู่ที่ 25 รอบนะครับ ก็ชนะไปละ แต่ว่ามันไม่คูณให้เลยฮะ นานๆคูณมันคูณมีรอบเดียวที่ผมได้คูณเท่าไหร่คูณ3นะ ก็ลงเท่าเดิมนะ 2,000 นะครับ เสือไป3รอบแล้ว รอบนี้น่าจะเป็นมังกรแล้วแหละ แต่ผมก็ลงเสือ รอบนี้มังกรนะครับ นี่ไง โอเค เรารู้อยู่แล้วแหละ เราก็พอมองออกนิดหน่อยนะครับ ตอนได้นี่พูดอะไรก็ดูดีนะครับ แต่ถ้าตอนเสียเนี่ยพูดอะไรก็ แย่ไปหมดแหละ ลง เสือมาเดิมแล้วก็ทับไปอีก 2,000 นะครับ เราเล่นทีละน้อยๆพอนะครับ ตอดไปทีเล็กทีละน้อย โอเค ก็ได้แล้วนะครับ นี่ เรากินทีละน้อยก็พอละ จาก 90,000 กว่าชิปนะครับเนี่ย ตอนนี้เป็น 130,000 ละ เล่นเบ็ดละ 2,000 พอนะครับ เอาเดี๋ยว เมื่อกี้เราชนะแล้วนี่เราก็ 2,000 เหมือนเดิม ผมก็จะเล่น 2,000 เนี้ย ยังไม่อยากโลภขึ้นเป็นหมื่นชิปนะ เดี๋ยวมันเกลี้ยงนะครับ เราแพ้ไปรอบนี้เราค่อยทบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เราทบไป กด ลงเท่าเดิมแล้วก็ทบไปอีก 2,000 นะครับ8 แต้ม คิงมา รอบนี้เราก็จะทบไปอีก เพราะว่าเราดูจากสถิติแล้วมันออกเป็นตัวเดิมเนี่ย5ครั้งติดนะครับ สูงสุดนะ หลังๆมาก็เหลือแค่3ครั้งนะครับ ถ้ามันออกมังกรอีกรอบหนึ่งก็เป็นรอบที่3นะ แต่สถิติในช่วงหลังเนี่ยมันก็สูงสุดแค่3ครั้งนะครับ มาดูกันว่า จะออกอะไร มังกรอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ผมก็จะทบไปเป็น 16,000 นะ มังกรออก3รอบละ เราก็ลงเท่าเดิมแล้วก็ทบไปนะครับ ลงเท่าเดิมแล้วก็ทบไปอีก เท่าหนึ่งเป็น 16,000 นะ ถ้ารอบนี้เรายังเสียก็ลงไป32,000นะครับ จะออกอะไร รอบนี้ผมว่าเป็นเสือแหละสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะครับ ขอแคปหน้าจอตอนนี้แหละ โอเค เอา ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นไปอีกรอบนึงโอ้โห 20 นาทีละ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็บวกมาประมาณ 400,000 ชิปนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ